แม่อุ้มลักขณาฟาดเดือดอย่าเห่าลับหลังทำตัวไม่แมนโวยไม่เคยขอเงินสักสลึง เรียกว่าเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีแม่คุณแม่ของนักแสดงสาว อุ้มลักขณา ออกมาโพสต์ภาพคำคมที่ระบุว่า ทันทีที่คุณเริ่มโกหกเมื่อนั้นคุณจะกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะ พร้อมกับแคปชั่นฟาดฟาดจุกจุกเอาไว้ว่า วีแม่อุ้มลักขณาโพสต์ไอจีที่ชื่อมัม3612 โดยได้ระบุข้อความว่า จะพูดอะไรลับหลังช่วยเล่าเรื่องจริงด้วยนะ อย่าใส่ร้ายใส่ไฟคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดีทุเรศ พูดว่าตรูจะเอาเงินเมืองที่ไหนเมื่อไหร่ สลึงบาทไม่เคยขออย่าว่าแต่ขอเลยขอยืมยังไม่เคยสักครั้ง มีแต่ให้ยืม ทีละล้านสองล้าน ไม่แมนเลยนะ เมืองบอกแล้วนะว่าอย่าให้ตรูพูดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความลับไม่มีในโลกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่ามาเห่าลับหลัง